ครับผม เช้านี้ที่สกลนคร บัวหลวงอิ่มบุญสุ พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งถนนหนทางลงท่งลงท่าลงไฮ่ลงนา ในบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ในช่วงเดือน 2 เดือน 3 เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงหนาวๆ จักหน่อย อากาศเย็นๆ พี่น้องเอ้ย แต่ว่ากับพอดีนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเป็นจั่งใดพี่น้อง ยังแจ่มใส ยังดีพี่น้องเอ้ย ไป ว่าแล้วก็เลาะพี่น้อง ผมจะพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งถนนหนทาง เข้าโคกเข้าป่า ตามบ้านนอกคอกนาที่เพิ่นยังบ่ทันได้เทคอนกรีตเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ สาเหตุที่เพิ่นยังบ่ทันได้เทคอนกรีตหมายความว่า ยังบ่ทันได้มีเฮือนมีซานพี่น้อง คนยังบ่ทันได้ออกมาอยู่ ถ้าคนออกมาอยู่เพิ่นก็สิเทคอนกรีตแต่ละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ มันยังเป็นทางเข้าป่าอยู่พี่น้อง เพิ่นเลยบ่ทันได้เทคอนกรีตเนาะพี่น้องเนาะ โชคดีหลายเด้อพี่น้องเด้อนี่ ไผมาเจอถนนแดงทางแดงนี่ โชคดีเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าโชคบ่ดีนี่บ่เห็นพี่น้องเอ้ย เพราะหยัง มันสิมีแต่ถนนคอนกรีต ซุมื้อในประเทศไทยเฮา ถนนคอนกรีตทั่วประเทศ ถนนแดงเหลือบ่กี่เส้นพี่น้อง สาเหตุเป็นหยังเพิ่นจั่งเหลือบ่กี่เส้น มันยังบ่มีคนมาอยู่พี่น้องเอ้ย แค่เป็นทางผ่านซื่อๆ เนาะ ตอนนี้เนาะ เพิ่นก็เลยบ่ทันได้เท บัวหลวงก็เลยมาเก็บบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่ง จะได้ฝนก็สิตกพี่น้อง ครึ้ม รู้สึกว่าครึ้มพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นๆ โอ้ สมุนไพรก็เริ่มออกหมากออกดอกออกลูกออกผล อยู่กลางป่าพี่น้อง ยายบางลาวมาปลูกผักปลูกหญ้าปลูกอ้อย ปลูกแนวอยู่แนวกินลาวพี่น้องเอ้ย ตามภาษาผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้เพื่อได้กินเพื่อบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย ล้างรถ สงสัยล้างรถ โอ้ย บ่ย้านรถหนาวบ่เนาะ ไปไหน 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 หนาวอยู่บ่ พัดล้างรถ ช่วงเช้า ช่วงฤดูหนาว เงียบๆ จักหน่อยพี่น้องเอ้ย มันเย็นมาเลย คาดว่าน่าจะหนาวจักหลายมื้ออยู่นี่ ผ่านทางบ้านหนองบัวตองอีกแล้วพี่น้อง ผู้เฒ่ากำลังพากันหนาว อากาศเย็น สาวไทยญ้อ